สวัสดีค่ะ วันนี้เฟื่องพามาชมบรรยากาศทุ่งนาตอนเย็นนะคะ มาปั่นจักรยานออกกำลังกายค่ะ ตอนนี้ก็จะหกโมงแล้วนะคะ แถวนี้ทุ่งนายัง ไม่ ต้นข้าวยังไม่ใหญ่มากนะคะ เพิ่งจะเริ่มงอกค่ะ แต่ก็เขียวชอุ่มไปทั่วท้องทุ่งนะคะ โอ้ ทางสวยนะคะ ต้นยูคา อยู่ข้างสองฝั่งเลยนะคะ เขียวสวยงาม ด้านข้างก็เป็นทุ่งนานะคะ ข้างหน้านั้นก็น้องไตตันนะคะ ปั่นเร็วกว่าเพื่อนเลยค่ะ เลี้ยงควายค่ะ เลี้ยงควายเลี้ยงวัวนะคะ โอ้ ฟาร์มใหญ่เลย เหนื่อยไหมหนู ไม่เหนื่อย อุ้ย จักรยาน
แต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้องไตตันแล้วก็ตามด้วยพี่นิคมออนทัวร์นะคะ น้องจุ๊บแจงอยู่ด้านหลังค่ะ
บอกให้หายตังค์
วันนี้ก็มาปั่นจักรยานเล่นกับ พี่นิคมแล้วก็น้องจุ๊บแจงน้องไตตันนะคะ นี่ค่ะ ออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ บรรยากาศทุ่งนาปลอดโปร่งสดชื่นยามเย็นค่ะ คุณยายยายก็มาถอนหญ้าค่ะ โอ้ ทานน้ำไปหมดกี่ขวดแล้วจ้าเด็กๆ โอ้ ใส่ปุ๋ย คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ